ถ้าไม่มีที่วางตู้แล้วเนาะดูดิเรือเข้าอ่ะ เข้าเต็มท่าเลยอ่ะดู ยาวเลยนู้นน่ะ บี ห้า บี สี่ บี สาม เข้าหมดเลยนะ แล้วทีนี้ท่าก็ไม่มีที่วางตู้แล้วหางเปล่าก็ไม่ค่อยมีเข้ามา ผมว่ากันเนี่ยเลยทำให้รถติด อันนี้เอาตู้ขึ้นแล้วมั้งน่ะน่ะลำนั้นน่ะไอ้ลำเนี้ยยังไม่เอาเอาลงเลยเนี่ย เนี่ยกำลังเอาลงเนี่ยลำเนี้ยแต่อีลำนู้นเอาเอาเอาตู้ขึ้นเรือแล้ว คือมันเต็มหมดแล้วเนี่ยผมสังเกตดูอ่ะวิ่งเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ บี หนึ่ง เนี่ย บี หนึ่ง ถึง บี เก้า อ่ะ คือมันมีห้าชั้นหกชั้นหมดแล้วอ่ะที่วางตู้อ่ะมีเมียนี้แหละบางตาหน่อยนอกนั้นเต็มหมดเลย เนี่ยมีแท็กแท็ก บี หนึ่ง นี่แหละ บางตาหน่อย นอกนั้นก็เต็มหมดมีแต่ห้าชั้นหกชั้นทั้งนั้นเลยวางตู้อ่ะ